Hello สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับการเรียนการสอนออนไลน์ พบกับคุณครูแป้งค่ะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ เด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูแป้งจะสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไร ขอให้เด็กๆติดตามชมกันนะคะ คุณครูแป้งขอความร่วมมือเด็กๆค่ะ เด็กๆเตรียมเล่ม English Exercise Book ทู นะคะ รอคุณครูแป้งนะคะ เนื้อหาการเรียนการสอนออนไลน์ของเราในวันนี้นะคะ คุณครูแป้งจะพาเด็กๆนะคะ มาทำแบบฝึกหัดนะคะ เป็นการเฉลยการบ้านนะคะ ในรหัส สองหนึ่งสาม และ สองหนึ่งเจ็ด ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ คุณครูแป้งจะทบทวนนะคะ ความรู้ให้เด็กก่อนค่ะ เราไปดูเนื้อหาการเรียนการสอนพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ ในรหัส สองหนึ่งสาม นะคะ จะเรียนเกี่ยวกับเรื่อง there is there are นะคะ เราไปดูการใช้ there is กันค่ะ There is แปลว่า มีค่ะ ใช้กับนามเอกพจน์ ทั้งนามนับได้และนามนับไม่ได้ค่ะ There are แปลว่ามี ใช้กับคำนามพหูพจน์ค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ เราไปดูโครงสร้างประโยคบอกเล่า และโครงสร้างประโยคปฏิเสธกันค่ะ เด็กๆดูที่สัญลักษณ์นะคะ สัญลักษณ์นี้หมายความว่าไม่เติมอะไรเลยนะคะ P O S S จุดนะคะ มาจากคำว่า possessive adjective นะคะ หรือคำแสดงความเป็นเจ้าของ เช่น my ค่ะ เด็กๆดูในกรอบไปพร้อมๆกับคุณครูแป้งนะคะ There ตามด้วย is ตามด้วย a หรือ an หรือ the หรือไม่เติมอะไรเลย หรือ possessive adjective หรือคำคุณศัพท์ ตามด้วยนามเอกพจน์ ตามด้วยส่วนขยาย ตามด้วยจุด full stop There ตามด้วย are ตามด้วย the หรือไม่เติมอะไรเลย หรือ possessive adjective หรือคำคุณศัพท์ ตามด้วยนามพหูพจน์ ตามด้วยส่วนขยาย ตามด้วยจุด full stop ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นโครงสร้างประโยคปฏิเสธค่ะ There ตามด้วย is not หรือ isn't ตามด้วย a หรือ an หรือ the หรือไม่เติมอะไรเลย หรือ possessive adjective หรือคำคุณศัพท์ ตามด้วยนามเอกพจน์ ตามด้วยส่วนขยาย ตามด้วยจุด full stop ค่ะ There ตามด้วย are not หรือ aren't ตามด้วย the หรือไม่เติมอะไรเลย หรือ possessive adjective หรือคำคุณศัพท์ ตามด้วยนามพหูพจน์ ตามด้วยส่วนขยาย ตามด้วยจุด full stop ค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆ หมายเหตุนะคะ ตัวย่อประโยคบอกเล่า there is นะคะ ก็คือ there's นะคะ หรือ there apostrophe s นั่นเอง ส่วน there are นะคะ จะไม่มีตัวย่อค่ะ ต่อไปเด็กๆ มาดูที่ข้อควรจำนะคะ ถ้าเป็นประโยคปฏิเสธนะคะ ในกรณีที่เป็นนามนับได้นะคะ ต้องใช้นามรูปพหูพจน์นะคะ คำคุณศัพท์ที่เป็นตัวเลข เช่น one จะไม่นิยมใช้ค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ โครงสร้างประโยคคำถาม yes no question ค่ะ เด็กๆดูในตารางไปพร้อมๆกับคุณครูแป้งนะคะ is ตามด้วย there ตามด้วย a หรือ an หรือ the หรือไม่เติมอะไรเลย หรือ possessive adjective หรือคำคุณศัพท์ ตามด้วยนามเอกพจน์ ตามด้วยส่วนขยาย ตามด้วยเครื่องหมาย question mark ค่ะ Are ตามด้วย there ตามด้วย the หรือไม่เติมอะไรเลย หรือ possessive adjective หรือคำคุณศัพท์ ตามด้วยนามพหูพจน์ ตามด้วยส่วนขยาย ตามด้วยเครื่องหมาย question mark ค่ะ ต่อไปมาดูการตอบนะคะ ตอบได้สองรูปแบบค่ะ คือ yes กับ no ค่ะ เด็กๆมาดูการตอบ yes กันก่อนนะคะ yes นะคะ หมายความว่ามีนะคะ yes ตามด้วย there ตามด้วย is ตามด้วยจุด full stop ค่ะ yes ตามด้วย there ตามด้วย are ตามด้วยจุด full stop ค่ะ ต่อไปเด็กๆมาดูการตอบ no นะคะ หมายความว่าไม่มีค่ะ No ตามด้วย there ตามด้วย isn't ตามด้วยจุด full stop No ตามด้วย there ตามด้วย aren't ตามด้วยจุด full stop ค่ะ ต่อไปเด็กๆมาดูข้อควรจำนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ การถามในกรณีที่เป็นนามนับได้ที่ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ เรามักจะใช้นามรูปพหูพจน์ค่ะเด็กๆ
เด็กๆ คะ เรามาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ เด็กๆ เปิดไปในเล่ม English Exercise Book ทู นะคะ เด็กๆ เปิดไปหน้าที่ สิบแปด นะคะ และหน้าที่ สิบเก้า นะคะ เด็กๆ ดูที่ Exercise หนึ่ง ค่ะ จงเติม there is หรือ there are ลงในช่องว่างนะคะ เด็กๆ ดูในข้อที่ เจ็ด นะคะ ในส่วนของข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ หก คุณครูแป้งพาเด็กๆทำไปแล้วนะคะ เรามาทำข้อที่ เจ็ด กันค่ะเด็กๆ จุดๆ some fish in the water นะคะ ปลาอยู่ในน้ำนะคะ ข้อนี้นะคะ เราจะเติม there are some fish in the water นะคะ มีปลานะคะ อยู่ในน้ำค่ะ ต่อไปข้อที่ แปด นะคะ เด็กๆ จุดๆ fisherman in the boat นะคะ ชาวประมงนะคะ อยู่ในเรือ ข้อนี้นะคะ เราจะเติม there is fisherman in the boat นะคะ มีชาวประมงอยู่ในเรือนะคะ ต่อไปข้อที่ เก้า ค่ะ เด็กๆ จุดๆ oxen in the field นะคะ ข้อนี้นะคะ เราจะเติม there are oxen in the field นะคะ มีแม่วัวหลายตัวนะคะ อยู่ในทุ่งนาหรือพื้นที่กว้างๆค่ะ ต่อไปข้อที่ สิบ นะคะ เด็กๆ จุดๆ fish in the plate นะคะ มีปลานะคะหลายตัวอยู่ในจานนะคะ ข้อนี้เราจะเติม there are fish in the plate นะคะ ต่อไปข้อที่ สิบเอ็ด ค่ะ จุดๆ a clock on the wall นะคะ นาฬิกาอยู่บนผนังนะคะ ข้อนี้นะคะ เราจะเติม there is a clock on the wall นะคะ มีนาฬิกาอยู่บนผนังค่ะ ต่อไปข้อที่ สิบสอง ค่ะเด็กๆ จุดๆ many students in front of the room นะคะ มีนักเรียนนะคะ หลายคนอยู่หน้าห้องเรียนนะคะ ข้อนี้เราจะเติม there are many students in front of the room นะคะ ต่อไปข้อที่ สิบสาม ค่ะ จุดๆ an umbrella near your bag ร่มนะคะอยู่ใกล้กระเป๋านะคะ ข้อนี้เราจะเติม There is an umbrella near your bag นะคะ ต่อไปเด็กๆดูข้อที่ สิบสี่ นะคะ จุดๆ a map on the blackboard นะคะ แผนที่นะคะอยู่บน blackboard นะคะ หรือกระดานดำนั่นเองนะคะ ข้อนี้เราจะเติม There is a map on the blackboard นะคะ ต่อไปข้อที่ สิบห้า ค่ะ จุดๆ mice in the kitchen นะคะ หนูหลายตัวนะคะ อยู่ในห้องครัว ข้อนี้เราจะเติม There are mice in the kitchen นะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆ เด็กๆ เปิดไปหน้าที่ ยี่สิบห้า ค่ะ เด็กๆดูที่ exercise six นะคะ จงตอบคำถามให้ถูกต้องจากภาพที่กำหนดนะคะ ในส่วนของข้อที่ หนึ่ง และข้อที่ สอง คุณครูแป้งพาเด็กๆทำไปแล้วนะคะ เรามาดูข้อที่ สาม กันค่ะ เด็กๆดูที่รูปภาพนะคะ A Are there two saws in the box นะคะ มีเลื่อยสองอันอยู่ในกล่องใช่ไหมนะคะ คำตอบก็คือ yes there are นะคะ เด็กๆดูข้อที่สี่นะคะ A Are there five candies in the basket นะคะ มีลูกอมนะคะ ห้าอันอยู่ในตะกร้าใช่ไหม คำตอบก็คือ no there aren't นะคะ ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ A Is there a bag under the books นะคะ มีกระเป๋าอยู่ใต้หนังสือใช่ไหม คำตอบก็คือ no there isn't นะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆ เด็กๆเปิดไปหน้าที่ ยี่สิบเก้า และหน้าที่ สามสิบ ค่ะ เด็กๆดูที่ exercise eight นะคะ จงทำให้เป็นประโยคปฏิเสธนะคะ ในส่วนของข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่ คุณครูแป้งพาเด็กๆทำไปแล้วนะคะ เรามาดูข้อที่ห้ากันค่ะเด็กๆ There is a bird in the cage นะคะ เราจะทำให้เป็นประโยคปฏิเสธ โดยการเติม not ลงไปข้างหลัง verb to be นะคะ ข้อนี้นะคะจะได้ว่า There isn't a bird in the cage นะคะ ต่อไปข้อที่หกค่ะ There are oxen in the garden นะคะ เราจะแต่งประโยคข้อนี้ในรูปปฏิเสธได้ว่า There aren't oxen in the garden นะคะ ต่อไปข้อที่เจ็ดค่ะเด็กๆ There are two cars in my garage นะคะ เราจะทำให้เป็นประโยคปฏิเสธได้ว่า There aren't two cars in my garage นะคะ ต่อไปข้อที่ แปด ค่ะ There is a boy in the bus นะคะ เราจะทำให้เป็นประโยคปฏิเสธได้ว่า There isn't a boy in the bus นะคะ ต่อไปข้อที่ เก้า ค่ะเด็กๆ There are three hats on the table นะคะ เราจะทำให้เป็นประโยคปฏิเสธได้ว่า There aren't three hats on the table.
Preposition of place นะคะ หรือคำบุพบทบอกสถานที่ค่ะเด็กๆ คำบุพบทนะคะ คือคำที่ใช้เชื่อมระหว่างนาม สรรพนาม กริยานาม กับส่วนขยายอื่นๆนะคะ ที่ต่างชนิดกัน เช่น บอกเวลา บอกสถานที่ บอกทิศทาง และอื่นๆนะคะ เพื่อขยายความชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ เด็กๆไปดูตัวอย่างคำนะคะ คำนามค่ะ หรือ noun นะคะ dog สุนัข money เงิน love รัก water น้ำ นามเฉพาะค่ะ หรือ proper noun นะคะ Bangkok กรุงเทพ Monday วันจันทร์ Lisa Lisa นะคะ หมายความว่าชื่อคนนะคะ Central ห้างเซ็นทรัลค่ะ สรรพนามหรือ pronoun นะคะ I ฉัน him ของเขาผู้ชาย her ของเธอหรือของหล่อน เป็นผู้หญิงนะคะ Jim's นะคะ ของจิม กลุ่มนามนะคะ หรือ noun group นะคะ My first job นะคะ งานแรกของฉัน A red pen ปากกา สีแดง กริยานามหรือ gerund นะคะ running การวิ่ง dancing การเต้นรำ playing การเล่น swimming การว่ายน้ำค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ preposition นะคะ มีหลายชนิดนะคะ แต่วันนี้คุณครูแป้งนะคะ จะจะสอนเด็กๆเฉพาะคำ preposition ที่เด็กๆพบบ่อยๆนะคะ เด็กๆไปดูที่คำแรกค่ะ At นะคะ การใช้นะคะ ระบุสถานที่ที่เจาะจงนะคะ ตัวอย่างเช่น at school ที่โรงเรียน at library ที่ห้องสมุด at four slash two ที่บ้านเลขที่ สี่ทับสอง ต่อไปนะคะเด็กๆ in นะคะ การใช้ค่ะเด็กๆ ชื่อเมืองหรือประเทศ ตัวอย่างคำค่ะ in พัทยา พัทยา in Japan ห้องค่ะ ตัวอย่างนะคะ in kitchen ห้องครัว in bedroom ห้องนอน พื้นที่กว้างๆนะคะ ตัวอย่างเช่น in the countryside นะคะ ชนบท in the garden นะคะ สวนค่ะ แม่น้ำหรือภูเขา ตัวอย่างเช่น in the river แม่น้ำ in the mountain ภูเขา สิ่งที่มีที่ว่างนะคะ อยู่ภายใน ตัวอย่างเช่น in a bag ถุง in the vase แจกัน ต่อไปนะคะเด็กๆ on นะคะ การใช้ถนนหรือชื่อถนน ตัวอย่างเช่น on Booth Road ถนน Booth on James Street นะคะ ถนนเจมส์ แม่น้ำ ภูเขา หรือเกาะ ตัวอย่างนะคะ on a river แม่น้ำ on the mountain ภูเขา ยานพาหนะหรือหลังสัตว์นะคะ ยกเว้น car นะคะ ใช้ in นะคะ ตัวอย่างเช่น on a bus รถโดยสาร on a horse ม้าค่ะ สิ่งที่มีพื้นผิวว่างนะคะ หรือโล่งไว้สำหรับวางหรือติดของได้ ตัวอย่างเช่น on a table โต๊ะ on the wall กำแพง ต่อไปนะคะเด็กๆ คำบุพบทบอกสถานที่อื่นๆค่ะ Under แปลว่าล่างหรือข้างใต้นะคะ ตัวอย่างคำเช่นค่ะ A dog is under the tree นะคะ สุนัขอยู่ใต้ต้นไม้ Near แปลว่าใกล้ ตัวอย่างนะคะ There is a school near my house. มีโรงเรียนอยู่ใกล้บ้านของฉัน Behind แปลว่าข้างหลัง ตัวอย่างนะคะ I sit behind Joe. ฉันนั่งข้างหลังโจ In front of ข้างหน้านะคะ ตัวอย่างค่ะ A ball is in front of a chair. ลูกบอลอยู่ข้างหน้าเก้าอี้ค่ะ
เด็กๆเปิดไปในเล่ม English Exercise Book ทู นะคะ เด็กๆเปิดไปหน้าที่ สามสิบเจ็ด ค่ะ เด็กๆดูที่ Exercise ทู นะคะ จงเติม in on หรือ under ลงในช่องว่าง in แปลว่าในค่ะ on แปลว่าบน under แปลว่าล่างหรือข้างใต้ค่ะ ในส่วนของข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่ คุณครูแป้งพาเด็กๆทำไปแล้วนะคะ เรามาดูข้อที่ห้ากันค่ะ เด็กๆดูที่รูปภาพนะคะ The egg is จุดๆ the box ไข่นะคะ อยู่ตรงไหนของกล่องนะคะ คำตอบก็คือ in ค่ะ The egg is in the box นะคะ ต่อไปข้อที่หกค่ะ เด็กๆดูที่รูปภาพนะคะ The ant is จุดๆ the apple นะคะ มดนะคะ อยู่ตรงไหนของแอปเปิลคะ คำตอบก็คือ on นะคะ The ant is on the apple นะคะ ต่อไปข้อที่เจ็ดค่ะ เด็กๆดูที่รูปภาพนะคะ The cat is จุดๆ the mat นะคะ แมวนะคะ อยู่ตรงไหนของเสื่อนะคะ คำตอบก็คือ on นะคะ The cat is on the mat นะคะ ต่อไปข้อที่แปดค่ะ The rabbit is จุดๆ the bench นะคะ กระต่ายนะคะ อยู่ตรงไหนของที่นั่งนะคะ คำตอบก็คือนะคะ under นะคะ The rabbit is under the bench นะคะ ต่อไปข้อที่เก้าค่ะ The snake is จุดๆ the jar นะคะ งูนะคะ อยู่ตรงไหนนะคะของเหยือกนะคะ คำตอบก็คือ in นะคะ The snake is in the jar นะคะ ต่อไปนะคะ เด็กๆเปิดไปหน้าที่ สามสิบแปด ค่ะ เด็กๆดูที่ exercise ทรี นะคะ จงเติม in on หรือ under ลงในช่องว่างนะคะ in แปลว่าในนะคะ on แปลว่าบน under แปลว่าล่างหรือข้างใต้ค่ะ เด็กๆดูที่รูปภาพนะคะ ในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ ในส่วนของข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่ คุณครูแป้งพาเด็กๆทำไปแล้วนะคะ เรามาทำข้อห้ากันค่ะ The mat is จุดๆ the table เสื่อนะคะ อยู่ตรงไหนของโต๊ะนะคะ คำตอบก็คือ under นะคะ The mat is under the table ต่อไปข้อที่หกค่ะ The ruler is จุดๆ the table ไม้บรรทัดนะคะ อยู่ตรงไหนของโต๊ะนะคะ คำตอบก็คือ under นะคะ The ruler is under the table นะคะ ต่อไปข้อที่เจ็ดค่ะ The flowers are จุดๆ the vase นะคะ ดอกไม้นะคะ หลาย ๆ ดอกนะคะ อยู่ตรงไหนของแจกันนะคะคำตอบก็คือ in นะคะ The flowers are in the vase นะคะ ต่อไปข้อที่ แปด ค่ะเด็กๆ The vase is จุดๆ the table แจกันนะคะ อยู่ตรงไหนของโต๊ะคำตอบก็คือ on นะคะ The vase is on the table.
เด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะ กับเนื้อหาการเรียนการสอนออนไลน์ ที่คุณครูแป้งนำมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันในวันนี้ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ หากเด็กๆไม่ค่อยเข้าใจ เด็กๆสามารถดูคลิปวิดีโอซ้ำได้นะคะ ก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้ คุณครูแป้งขอให้เด็กๆรักษาสุขภาพนะคะ ขอให้เด็กๆมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ เด็กๆล้างมือบ่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูแป้งขอลาเด็กๆไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันอีกทีในชั่วโมงหน้านะคะ See you next time ค่ะ บ๊ายบาย.